สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่บรรยากาศยามเช้า ที่บ้านแอดมานานะฮะ
ชีวิตต้องสู้คือผู้ไม่แพ้ ไม่เคยคิดจะอ่อนแอ ไม่ยอมแพ้ไปง่ายๆ ขยันอดทน เป็นคนต้องทนทำใจ ชีวิตสู้ไปให้ได้ ก้าวไปแม้เจอปัญหา ชีวิตต้องสู้อยู่กับมานา ไม่ยอมแม้เจอปัญหาศรัทธามั่นคงไม่นาน จะทำความดีที่พ่อสั่งสอนเอาไว้ วันนี้หากไม่ท้อใจ สักวันคงถึงฝั่งฝัน จะสู้บ่ยันตราบใดตะวันส่องแสง ไม่มี
อ่ะตอนนี้ก็ไปโรงเรียนครับ
จะสู้ ชีวิตของคน ดิ้นรนสุดลมหายใจ หากแม้ร่างกายเสื่อมไป แต่ใจยิ้มสู้เสมอ
ปิดประตู
ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัย
ไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจ
โอเค
มาลัยที่มอบให้มา ไม่ลืมพระคุณ
ครับทุกคนครับหลังจากทุกคนพร้อมแล้วเราก็ ขึ้นรถนี่นะครับแอดมานาก็พาเด็กๆไปโรงเรียน เอาสวัสดีครับฟ้างสวัสดี FC นะคะ
ไม่ถอย
เอากล้องสวัสดี FC เลยครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ มีน้องข้าวกล้องนะผู้ชายน้องข้าวฟ่างผู้หญิงนะ อันนี้ก็คือ เด็กๆนะครับลูกของแอดมานาเนาะ เศร้ามากอะยังสิเลยพี่น้องครับวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็ ขันได้อยู่บ้านก็ไปส่งสินะฮะ แต่ตอนกลับให้เขากลับเองนะครับ ตอนเขานั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับแต่ว่าปกติเดี๋ยวจะให้เขานั่งจะมีวินมอเตอร์ไซค์มารับที่บ้านเนาะถ้าไม่ได้อยู่บ้านมันไหน เนี่ยฮะเดินทางไปโรงเรียนกัน นะครับ วันนี้ก็ ไม่ให้ตังค์มาเท่าไหร่วันนี้กล้อง
100
ไม่ ซื้ออุปกรณ์เลยนะวันนี้
200
แล้วกล้องจะซื้ออะไรบ้างอะที่ว่า ได้มา200กว่าบาทเนี่ย จะซื้ออะไรบ้าง
ต้องซื้อดินสอ
อุปกรณ์ ซื้อดินสอล่าซื้ออะไรอีก
ซื้อลิควิด
ลิควิด2อย่างเหรอ
ซื้ออย่างอื่นอ่ะซื้อ
ปากกามียัง
ปากกา ไม่รู้ว่าซื้อไหม
ก็ลองดูลูกให้มันพองบให้มันพองบ240
ยังไม่แน่ใจอ่ะ
บาทนะ
ต้องมาดูอีกที
แล้วก็ฟาง240 บาทได้เหมือนกันจะซื้ออะไรอุปกรณ์การเรียน
ซื้อปากกาดินสอไม้บรรทัดยางลบ
อ๋อ ให้มันพอ240 บาทใช่ไหม
ใช่ซื้อมาแบบ
ครับวันนี้ก็ได้ทุนการศึกษาจากโรงเรียนมาคนละ240 บาทนะครับ นะฮะทางโรงเรียนให้มาคนละ240 บาทนะ วันนี้ นะแม่บ้านก็เลยให้เขาเนี่ยไปซื้อเองนะครับที่โรงเรียน ไปซื้อที่ร้านอุปกรณ์การเรียนเนาะ ที่เขาสามารถออกใบเสร็จได้ใช่ไหมลูก นะให้ไปซื้อแล้วก็ออกใบเสร็จเพื่อเอาไปให้โรงเรียนนะเป็น อุปกรณ์นะ การเรียนเนาะปากกาดินสอนะครับ
โอ้โหติดถึงหน้าพนาสนเลย
โอ้โหนะครับวันนี้วันจันทร์รถติดมากครับทุกคนเนี่ยเพิ่ง มาถึงตรงนี้เนาะรถติดยาวเลย
ให้เขาดูครับพ่อ
นี่ฮะ ติดยาวเลยนะครับ นะอันนี้ปกติสมัยก่อนเนี่ยโอ้เนี่ยวิ่งสบายเส้นนี้นะ ใช้เวลาในการเดินทางไปโรงเรียนไม่เกิน5 นาทีนะออกจากบ้านปรื๊ดปรื๊ดนะแต่ทุกวันนี้ก็
10 นาที
นะ 10 20 นาทีเป็นอย่างช้านะครับ โน่นนะ จากนี้ไปถึงแยกไฟแดงเนี่ยก็น่าจะประมาณ
โอ้โห
เกือบ2 กิโลอยู่นะครับ
ปกติคือหน้าโรงพยาบาล
เกือบกิโลกว่าๆ
อันนี้คือหน้าธนาสวนด้วยจ้า
แต่ไม่เป็นไรเราเผื่อเวลาไว้แล้วนะลูกเนาะ
อยู่แล้ว
สายไหมวันนี้
ไม่ใช่
วันนี้ไม่สายเราเผื่อเวลาเราตื่นแต่เช้าวันนี้ ไฟแดงแล้วลูกโอ้ไฟเขียวแล้วลูกไป เรา จะเดินทางกัน ไปเราออกตรงนี้เลยนะ โอ้โหนะ ไฟแดงยังไม่ยอมวิ่งนะครับทุกคน
พ่อต้องไปนะครับพ่อ
โอ้โหเราได้วิ่งแล้วลูกเอ้ย
ระวังด้วยครับพ่อระวังระวัง
อ่ะนี่คือบรรยากาศสี่แยกไฟแดงนะครับ
ลุ้นว่าเขาจะถึงไหมเออสบายอะ ทำไมรู้สึกว่าไฟแดงฝั่งเรามันน่ะ คนมาถึงเยอะเลยเห็นปะ <laughs> เพราะว่ามันติดเหมือนกันหมด
คันนี้ก็จะเลี้ยวเหมือนกันนะครับทุกคน
ติดเยอะโคตร
เราก็จะ ส่งตรงนี้นะครับ วันนี้ข้าฟ้างกลับบ้านถึงบ้านกี่โมง
ไม่รู้
ข้ากล้องล่ะ
อืม
ถึงบ้านกี่โมง
ถึงบ้านที่หมายถึงกลับบ้านนะครับ
ใช่
ประมาณ4 โมงครบไม่แน่ก็5 โมงครับ
โอเค
4 โมง4 โมง3 โมงครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรโทรหาพ่อนะ
ดีครับ
ไป ส่งเด็กๆแล้วครับเสร็จแล้วนะครับทุกคน อ้าวนี่ครับวันนี้ก็ มาส่งเด็กๆที่โรงเรียนครับทุกคน นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปทำภารกิจของเราต่อไปนะครับทำมาค้าขายพี่น้อง จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจกันครับ สนับสนุนสินค้านะครับแอดมานาเนาะ ผลิตภัณฑ์ก็จะมีสเปรย์แก้ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกผลิตจากสมุนไพรนะครับ สเปรย์แก้ปวดเมื่อยตราบูริมนะสูตรเย็นตรามานาสูตรร้อนเนาะ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ครับขวดละ300 บาทฮะ แล้วก็มีน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้านะครับ เหมาะสำหรับกัน ตำส้มตำตำมะละกอนะครับน้ำปลาร้าก็แซ่บพี่น้อง นะฝากพี่ฝากน้องนะครับขวดละ25 บาทครับ แล้วก็ แชมพูสมุนไพรก็มี ยังไงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 0994727777 ครับพี่น้อง หรือนะครับถ้าผลิตภัณฑ์นะครับสเปรย์ปวดเมื่อยมีขายที่ราซาด้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
วันนี้มันแห่พอด้วย
ไหนลูกได้อะไรมา
อย่าพ่อตอนนี้ห้องนี้อยู่
เหรอ เหนื่อยไหม เลิกเรียนแล้วใช่ไหมเนี่ย ไหนอุปกรณ์การเรียนซื้ออะไรมาบ้างเอาให้ครูยัง
ถ่าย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 นะ
โอ้โห เล่นกับน้องโฟกัสด้วย เอาฝากสนับสนุนสินค้าพี่น้องนี่แหละครับสเปรย์แก้ปวดเมื่อยตราบูริมเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยช้าฉีดพ่นแล้วนวดเบาๆเด้อนะฮะสเปรย์แก้ปวดเมื่อยตรามานานะฮะเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยช้าฉีดพ่นแล้วนวดเบาๆสีเขียวสูตรร้อนสีเหลืองสูตรเย็นเด้อ แล้วก็ น้ำปลาร้าปรุงสุกนะฮะ เหมาะสำหรับตำส้มตำนะตำแก้วนะโอ้แซ่บคักพี่น้องขวดละ25 บาท สอบถามมาเด้อ นะครับ นี่แหละครับนะ ประเภทตำๆเนี่ยสุดยอดเลยครับ นะ อร่อยอร่อยอ้าวขอบคุณสำหรับคลิปนี้